บทที่แปดสิบห้าศัตรูลวงศัตรู ตวนอ้วนเยียแห่งไต้ลีกกทรงเลื่อมใสในพุทธศาสนาถือสาในการก่อมรสุมโลหิตที่สุด กงจื้อจึงรับความรู้สึกราชบิดามาด้วยจูเฉียงฝืนหัวเราะกล่าวว่ากงจู้ท่านทราบชะตากรรมข้าพเจ้าหรือไม่ได้ยินตัวเนี้ยบอกเล่าแล้ว กงจู้ท่านหากเปลี่ยนเป็นข้าพเจ้าแล้วอย่าได้สนทนาถึงเรื่องนี้เถอะท่านเรียกข้าพเจ้าเป็นกงจู้ข้าพเจ้ายกย่องท่านเป็นเซียวซือหรือเจียงกุนออกจะห่างเหินไปแล้วเปลี่ยนคำเรียกหาเป็นไรเปลี่ยนเป็นอย่างไรหรือ เรียกหากันตามธรรมเนียมของบุลิมตงวนท่านเรียกข้าพเจ้าเป็นตวนโกเนีย ข้าพเจ้าก็เรียกท่านเป็นจูตัวก่อกล่าวพลางตาคู่งามชะไม้มองแก้มเปล่งปลั่งแดงระเรื่อรอคำตอบด้วยความหวังเปี่ยมล้น จูเชียงซ้ายหน้ากล่าวว่าไม่ได้ข้าพเจ้ามิอาจเสียมารยาทกงจู้ก้มศีรษะลงกล่าวเสียงอ้อยอิงท่านยังชิงชังข้าพเจ้าที่เสียกิริยาตอนแรกพบท่านหรือไม่มิได้มีความคิดเช่นนั้นชมหน้าตอนนั้นเป็นที่น่าแตกตื่นต่อผู้คนจริงๆอย่างนั้นท่านคงเห็นข้าพเจ้าอัปลักษณ์เลยกงจู้งามสครานดุจเทพธิดาในตำใต้ในเลยมีผู้ใดเทียมเทียบหรือ กงจู้ช้อนตาขึ้นจับจ้องมองนิ่งอยู่ที่ใบหน้าจูเชียงจูเชียงสะท้านใจว่าประกายตาสายนี้ตนเคยประสบพบมาแล้วฮักเกียงหวยขี้เองต่างเคยจ้องมองตนเช่นนี้ดวงใจกงจู้มีความรู้สึกอย่างไรก็แสดงออกทางสายตาโดยสิ้นเชิงแต่ตนมั่นหมายกับฮักเกียงหวยแล้ว อีกประการฝ่ายตรงข้ามมีศักดิ์สุดสูงตนผู้เป็นนักสู้หยาบกร้านในเลยควรคู่กับนางกงจู้กล่าวอย่างตัดพ้ออีก หาไม่ท่านคงรังเกียจข้าพเจ้าเป็นสตรีในแดนรกร้างจูเชียงปฏิเสธ ว่าไม่อย่างร้อนรนพังตัวนี้ยิ้มน้อยๆกล่าวว่า เด็กน้อยเปลี่ยนคำเรียกหาก็จะเป็นไร จูเชียงกล่าวด้วยใบหน้าแดงฉานท่านอาท่านมิทราบเด็กน้อยเราทราบดีแต่วันข้างหน้ายังยาวนานนักภายหลังค่อยสนทนาเถอะ จูเชียงจึงรีบหันเหหัวเรื่องว่า ท่านอาไฉนเดินทางมายังดินแดนตงง้วนกับกงจู้ เราอยู่ในวังใต้หลีกก ได้ทราบข่าวคราวจากตัวสือเฮียเจ้า อ้างมาว่าเจ้าคงเป็นหลานเรา และถึงโอกาสล้างแค้นแล้ว ดังนั้นเราจึงคิดใคร่กลับมา กงจู้นิยมเลื่อมใสในวัฒนธรรมและทิวทัศน์ของแผ่นดินตงวนจึงต้องการติดตามมาท่องเที่ยวแวะชม อ้อตอนนี้วงนักเลงเปี่ยมภัยอันตรายด้านความปลอดภัยของกงจู้รู้สึกน่าวิตกยิ่ง พังตัวนี้สอดคำขึ้น ขอเพียงไม่แพร่งพรายศักดิ์ศรีออกไปคาดว่าไม่เป็นไร นิกายสถานฟ้าและปราสาทดำต่างต้องการกำจัดผู้หลานพ้นทางไปหากแม้นฝ่ายตรงข้ามสืบทราบว่าท่านและกงจู้ไปมาหาสู่กับผู้หลานผลสุดท้ายก็ยากสันนิษฐานคาดเดาแล้ว อย่างนั้นเปลือกนอกพวกเราอย่าได้แพร่งพรายพิรุธเถอะความปลอดภัยของกงจู้ยังมีซียอดฝีมือรับผิดชอบท่านอาพบกับกี้เหี่ยวหงและพวกแล้วหรือเออจูเฉียงถามขึ้นท่านอาทราบบั้นปลายเฮงเกียนแล้วหรือไม่ทราบแล้วข่าวนี้ส่งเข้าไปถึงประเทศใต้ลีด้วยผู้หลานเสียใจอย่างยิ่งความผิดไม่ได้อยู่ที่เจ้าขอเพียงปะปนเข้ามาในวงบุริม ย่อมยากหลีกเลี่ยงเหตุไม่คาดหมาย สืบแปลข้าพเจ้ามีคำแนะนำสั่งสอนใดหรือไม่ก๊กเสือมีวาจาเพียงประโยคเดียวอย่าได้สร้างความผิดหวังแก่อ้วนเยีย จูเฉียงรับคำอย่างนอบน้อม ถูกแล้วเด็กเอ๋ยภายหลังเจ้ายังเรียกเราเป็นตัวเนี้ยเถอะ เราชอบคำเรียกหาเยี่ยงนี้ ถูกแล้วผู้หลานก็ชอบคำเรียกจนเคยชินนี้ พวกเราไม่อาจอยู่ที่นี้นานไปร่องรอยขั้นต่อไปของเจ้าคิดไปที่ใดข้าพเจ้าคิดมุ่งสู่เกงสัว พังตัวนี้พงกศีรษะถามอีกภายหลังเล่าบุกปราสาทดำโอ้ก๊กเสือยังฝากบอกมาเรื่องหนึ่งเรื่องอันใดหรือก๊กเสือบอกว่าเจ้าหลังจากปฏิบัติหน้าที่สำเร็จหากไม่ต้องการกลับใต้ลีกกก็อยู่ในตรงง้วนสืบไปได้จูเชียงขบคิดเล็กน้อยกล่าวว่าปัญหานี้ค่อยใคร่ครวญในภายหลังกงจู้สอดคำขึ้นเซี่ยวเสือน่ากลัวตกลงใจไม่กลับใต้ลีกกแล้ว กงจู้อาศัยหลักฐานใดอ้างอิงหรือถามตัวท่านเองเถอะ จูเชียงฟังความหมายในวาจาออกได้นางระบุว่าตนไม่ยอมรับรักจากนางจึงแซงเป็นไม่ได้ยินไม่สักถามอะไร หันมากล่าวกับพังตัวเนี้ยคนแบกเกี้ยวของตัวเนี้ยแตกตื่นจนเตลิดไปนี่จะทำอย่างไร ไปหาที่เส้นทางเบื้องหน้าก็ได้โอ้ชายชราที่ติดตามอยู่หลังเกี้ยวมีประวัติความเป็นมาใดหรือ เขาเป็นหัวหน้านักสู้ฝ่ายในแห่งปราสาทดำฮีไข่กับเจ้าจัดการอย่างไรแล้วมันหลบหนีไปแล้วพังตัวนี้กล่าวอย่างครุ่นคิดว่าดูท่าความปลอดภัยของกงจู้นาวิตกจริงๆมันเมื่อระแวงสงสัยสะกดรอยมาถูกเจ้าขับไล่ไปชนีมันย่อมไม่ยอมเลิกรา อีกประการนี่เท่ากับแพร่งพรายความสัมพันธ์ของพวกเราไป คงเป็นไปไม่ได้นี่แขกะมิทราบเจตนาการมาของข้าพเจ้าเจ้าจะในสะกดติดตามพวกเรามาข้าพเจ้าเข้าใจผิดคิดว่าตัวนี้กับกงจู้คือคนที่ข้าพเจ้าต้องการหาทันใดนั้นเสียงชายเสื้อประทานลมที่แผ่วเบาดังแว่วมา พังตัวนี้กับกงจู้หารู้สึกตัวไม่แต่จูเชียงได้ยินอย่างถนัดชัดเจนและคำนวณว่าผู้ที่มามีจำนวนมากกว่าหนึ่งคนจึงผุดลุกขึ้นกล่าวว่าตัวนี้มีคนมาแล้วท่านกับกงจู้รีบมุ่งสู่ทิศตะวันตกทะลวงดงไม้เดินทางต่อไปพังตัวนี้กล่าวอย่างแตกตื่นเป็นความจริงหรือจูเชียงพงกศีรษะกล่าวว่าและผู้ที่มามีจำนวนหลายคนด้วยอย่างนั้นเจ้าต้านรับด้วยความระมัดระวังภายหน้าพวกเราจะใช้รหัสลับติดต่อกัน ตกลงกงจู้พวกเราไปกงจู้ตวนซุยเจอจับตามองจูเชียงอย่างลึกซึ้งริมฝีปากแดงระเรื่อพเยอขึ้นแต่ไม่ได้กล่าวว่าอะไรติดตามพังตัวนี้ทะลวงดงไม้ไปจูเชียงจับจ้องมองจนทั้งสองจากไปหนึ่งคือกงจู้ประเทศหนึ่งผู้มากไมตรีหนึ่งคือย่าเซนที่หลงเหลือเพียงคนเดียวอดบังเกิดความสะทกสะท้อนไม่ได้โดยเฉพาะสายตาคราจากของกงจู้ได้แผ่ความรู้สึกนึกคิดของนางออกมา ที่ไกลไปแววเสียงแวกกิ่งไม้จูเชียงสวมผ้าคลุมหน้าดังเดิม นั่งแนวนิ่งพิงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งตาพริ้มลงเล็กน้อย เสียงสนทนาของผู้คนดังมาว่าอึ้งตึงจู้ท่านว่าฝ่ายตรงข้ามจะติดเบ็ดหรือแน่นอนนิกายสถานฟ้าแพ้อิทธิพลอย่างคึกขนองสิบแปดอสูรฟ้าก็ยโสพยองยิงหากแผนนี้ไม่สำเร็จเมืองเมี่ยงเอียงจะตกอยู่ในการยึดครองของฝ่ายตรงข้ามแล้วคิดครอบงำเมืองตึงเอียง กิงจิวอย่างนั้นปราสาทเราก็จะโดดเดี่ยวแล้วลีหู่หวบท่านองครักษ์แซ่ลีที่นี้เป็นอย่างไรใช้ได้แล้วพวกเราลงมือกันเถอะ จูเชียงพอฟังคำสนทนาก็ทราบว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นยอดฝีมือปราสาทดำแต่หาใช่มาไล่ล่าตนหากแต่คิดหักล้างกับนิกายสถานฟ้าฝ่ายตรงข้ามหยุดยั้ง ในที่ซึ่งห่างหลายวาไม่ส่งเสียงกระไรอีกคล้ายกำลังปฏิบัติงานอย่างรีบด่วนจูเชียงคบคิดขึ้นหากเป้าหมายของปราสาทดำมุ่งจัดการคนในสิบแปดอสูรฟ้า กลับเป็นโอกาสเหมาะของตนดูท่าอย่าเพิ่งแผ่งพรายร่องรอยออกไปจึงจะประเสริฐพอได้คิดเช่นนั้นจูเจียงจึงยืดกายขึ้นเปลี่ยนตำแหน่งที่เร้นลับกว่าซ่อนกายไว้ สายตามองลอดพุ่มไม้ออกไปถึงกับเขม็งเคร่งเครียด และเห็นชายชราสองคนกับชายฉกรรจ์ชุดดำสี่คนกำลังแขวนซากศพสี่ซากไว้บนต้นไม้และขุดดินรอบบริเวณแล้วกลบเกลี่ยเป็นปกติมิทราบกำลังเล่นโลดใดใด ชั่วหม้อข้าวเดือดให้หลังชายฉกรรจ์ทั้งสี่ปลีกตัวจากไปก่อนแต่ชายชราชุดดำทั้งสองยังตรวจดูความเรียบร้อยอยู่จากนั้นหนึ่งในสองกล่าวขึ้นปล่อยสัญญาณเถอะไม่รอสักครู่ให้อสูรทั้งสามระแวงสงสัยก่อนแล้วจึงปล่อยสัญญาณล่อพวกมันมาติดกับจากคำสารภาพของผู้ตายหากปล่อยธนูเพลิงห้าสีแสดงว่ามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นอสูรทั้งสามคงรุดมาแน่นอนเพียงแต่คำสารภาพผู้ตายเชื่อถือได้หรือไม่คาดว่าเชื่อถือได้จากคำบอกเล่าของหัวหน้านักสู้แซ่ฮีจอมอำมหิตกระบี่หักปรากฏขึ้นในละแวกใกล้เคียงแล้วมิทราบว่าดาวเพชฌฆาตนี้มีจุดประสงค์ใดข้อนี้สันนิษฐานคาดเดาได้หากไม่ใช่จัดการปราสาทเรา ก็คงมุ่งเป้าไปที่นิกายสถานฟ้าดาวเพชฌฆาตนี้บังอาจตั้งตัวเป็นศัตรูกับขุมกำลังยิ่งใหญ่แห่งบุริมทั้งสองฝ่ายความพยองลำพองของมันกล่าวได้ว่าไม่เคยมีมาแต่โบราณกาลแต่เพลงกระบี่พลังฝีมือของมันเป็นที่น่าแตกตื่นจริงๆกระทั่งหัวหน้านักสู้แซ่ฮีก็มิใช่คู่มือมันมิทราบระหว่างมันกับท่านประมุขปราสาทอย่าได้กล่าวต่อไปเลยปล่อยธนูเพลิงได้แล้วหนึ่งในสองชายชราล้วงของสิ่งหนึ่งจากอกเสื้อชายชุดไฟจ่อจุดแล้วสะบัดพุ่งขึ้นไปดังขวับใหญ่กลางอากาศพลันแว่วเสียงระเบิดกระจายเป็นลายห้าสีแพรวพรายงามตายิ่ง จูเชียงเข้าใจในบัดดลฝ่ายปราสาทดำได้ครากลุ่มศิษย์นิกายสถานฟ้าหลังจากสอบถามจนทราบคำตอบก็กำจัดข้าทิ้งจากนั้นวางหลุมพรางกับดักที่นี้ใช้สัญญาณของนิกายสถานฟ้าหล่อลวงฝ่ายตรงข้ามซึ่งอาจเป็นสิบแปดอสูรฟ้ามาติดกับชายชราทั้งสองพอปล่อยธนูเพลิงห้าสีก็โลดแล่นจากไปทันทีจูเชียงคบคิดอย่างว่องไว แล้วพุ่งปราดติดตามไป ชายชราทั้งสองวิ่งตะบึงไปไม่ถึงยี่สิบวาเบื้องหน้าสายตาก็ละลานวูบ บุรุษคลุมหน้าผู้หนึ่งสกัดขวางทางไว้ ดังนั้นมันสองจึงชะงักร่างหนึ่งในสองอุทานขึ้นจอมอำมหิตกระบี่หักที่หน้าชายชราทั้งสองเปี่ยมแววประวันพรั่นพรึง จูเชียงกล่าวเสียงเย็นชาว่าข้าพเจ้าคิดถามสองท่านสักหลายคำ ถามถึงเรื่องใดหรือสองท่านดำเนินงานในดงไม้คิดตระเตรียมต้อนรับผู้ใดหรือท่านถามไปใหญ่ ท่านเพียงตอบคำถามหาใช่ย้อนถามใหม่ชายชราผู้ตอบโต้ชำเลืองมองสหายบูบหนึ่ง จากนั้นหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่าท่านคงยินดีที่จะได้รับทราบคิดต้อนรับอสูรอันดับสิบเอ็ด สิบสอง สิบห้าในสิบแปดอสูรฟ้า วิเศษมากข้าพเจ้าวิเศษมากข้าพเจ้าปิติยินดีจริงๆแต่ เป็นไรหรือสองท่านทิ้งชีวิตไว้ด้วย ชายชราทั้งสองถอยกายไปหลายก้าวตะปบกระบี่ออกมากระชับมัน จูเชียงไม่ต้องการเปลืองเวลาจึงตวาดก้องระวังร่างสะอึกปราดไปกระบี่หักชักออกจากฝักสะบัดกรีดว่าไปโดยระดับความเร็วที่ว่องไวสุดคาดคิดในเสียงแพ้ร้องโหยหวนชายชราทั้งสองล้มโครมลงเสียชีวิตโดยที่มิสามารถขัดเกินดิ้นรนแม้แต่น้อย จบบทที่แปดสิบห้า